สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ มาพบกับช่องสิรินุ่น Channel ค่ะ อัปเดตพยากรณ์อากาศค่ะ ตอนเย็นๆค่ะ นกกำลังเข้ารังค่ะ พายุยังไม่ออกค่ะ ท้องฟ้าเต็มไปด้วยเมฆ ได้ยินเสียงนกไหมคะ นกกำลังเข้ารังค่ะ อัปเดตตอนเย็นๆให้รับชมค่ะ นกเยอะมาก นกอยู่บนต้นไม้ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจทางช่องสิรินุ่นค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทางช่องเรานะคะ อัปเดตตอนเย็นๆค่ะ เสียงนกแจ้วๆค่ะ พายุยังไม่ออกค่ะ สงสัยคืนนี้ฝนจะตกทั้งคืนอีกแล้ว อัปเดตพยากรณ์อากาศฝนตกพายุเข้าค่ะ ตอนเย็นๆค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ